Was willst du mit der Karte? Die brauche ich.
นี่มาร์คชูแบดนะคะ สปอนเซอร์รายใหญ่ค่ะ ฮัลโหลมาร์ค
Hallo, Joy.
Danke für alles.
Bitte, gerne.
เน่เจ้าของร้านกาแฟชูแบดคาเฟ่ค่ะ เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่วันนี้พาพนักงานมาเที่ยว นี่คือสปอนเซอร์ของเราค่ะ คิตตี้กับมาร์ค ร้านชูแบดคาเฟ่ค่ะ นี่ นี่คู่นี้ค่ะ ไปมาสักครั้งหนึ่งก็ต้องถ่ายรูปกันละค่ะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ เราจะไป Europa-Park ออกเสียงเป็นภาษาเยอรมันนะคะ หรือยุโรปพาร์ค เป็นสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็ใหญ่เป็นอันดับสองของยุโรป เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ด้านหน้าเรา Europa-Park โอ้ยถึงแล้วนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น รถไฟตีลังกาเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะนุ่น กำลังปีนขึ้น แต่ว่า คนจะเยอะมากค่ะ ดูสังเกต การจราจรนะคะ โอ้ยตื่นเต้น หาที่จอดรถค่ะ ทีนี้ ดูแลเต็มค่ะ เต็มจริงๆ ลานจอดรถนี่กว้างใหญ่ไพศาลเลยนะคะ แต่ว่าเต็ม ล็อกนี้ก็เต็ม ค่าจอดรถนะคะ เหมาจ่ายเลยค่ะ เจ็ดยูโร ได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่พี่เบนซ์เรานะคะ จอดตรงนี้ค่ะ จอดรถเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกันค่ะ Europa-Park ค่ะ ดูบรรยากาศตรงหน้าทางเข้านะคะ คนเยอะมากค่ะ ครอบครัว พาลูกๆหลานๆมานะคะ เด็กปิดเทอมค่ะ ช่วงนี้ในเขตนี้นะคะ ตรงทางเข้านะคะ ก่อนจะเข้าเช็คค่ะ วัคซีนพาสปอร์ต หรือว่าการตรวจโควิดนะคะ ของผู้ใหญ่ที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ต้องโชว์ ต้องแสดงว่า เราได้วัคซีนครบแล้ว หรือมีใบตรวจโควิดนะคะ มาโชว์ มาแสดงให้เจ้าหน้าที่ดู เขาถึงจะอนุญาตให้เข้านะคะ ส่วนตัวเราเองไม่มีปัญหาค่ะ เราฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว เราก็จะโชว์ เหมือนกับเป็น พาสปอร์ตวัคซีนที่เป็นดิจิตอลเนี่ยนะคะ อยู่ในโทรศัพท์เราให้เขาดู หรือเราโชว์สมุดบันทึกการฉีดวัคซีนนะคะ ให้เขาดู แล้วก็จะได้เข้านะคะ พอผ่านด่านตรงนั้นมานะคะ ตรวจเช็ค วัคซีนพาสปอร์ต ตรวจเช็คการฉีดวัคซีนแล้วนะคะ แล้วก็มา เข้าประตูนี้ค่ะ ยังไม่ถึงทางเข้าที่ต้องโชว์บัตรเนี่ยนะคะ ดูนะคะว่าคนเนี่ยเยอะขนาดไหน นะคะ ถ้าเราจะเข้าเราต้องมีบัตรมีตั๋วนะคะ ตอนนี้ผู้คนส่วนมากเขาก็ซื้อตั๋วออนไลน์มาแล้วค่ะ ถ้าใครยังไม่ซื้อตั๋วออนไลน์มานะคะ ก็ต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้ แต่คนส่วนมาก นะคะ คงซื้อออนไลน์มากันแล้วค่ะ สังเกตดูว่าคิวซื้อตั๋วเนี่ยไม่ยาว นู่น ทางเข้านะคะ ได้ตั๋วแล้วก็ไปเข้าประตูนะคะ มีทั้งหมดสิบเก้าช่องค่ะ นี่ นี่มาเจอแล้วค่ะ คณะค่ะ สปอนเซอร์รายใหญ่นะคะ คิตตี้ค่ะ สปอนเซอร์รายใหญ่วันนี้ <laughs> จากชูแบร์คาเฟ่ นี่เจ้าภาพนะคะ วันนี้เขาพาพนักงานมาเที่ยวนะคะ ร้านชูแบร์คาเฟ่ เราก็เป็นผลพลอยได้จากพนักงานค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
คุณนะ นี่มีบัตรมีตั๋วแล้วนะคะ นี่คือบัตร นี่ค่ะ บัตรเข้าชม ราคาบัตรนะคะ ถ้าผู้ใหญ่นี่ ต่อวันนะคะหกสิบยูโร ใครซื้อตั๋วออนไลน์มาเขาก็ สแกนค่ะในโทรศัพท์ นะคะ แต่ของเราซื้อตั๋วนี้มาค่ะ เขาสแกนตั๋วนะคะ เรียบร้อย เข้ามาข้างในแล้ว เดินเข้ามานะคะ บางคนก็จับเอาแผนที่แผนผังค่ะว่าต้องทำอะไรบ้างดูตรงไหนบ้างนะคะ โอ้ยดูบรรยากาศคนเยอะคนเยอะ ดูจากทางเข้านะคะ แต่งตัวแปลกๆถ่ายรูปนะคะ ใครอยากเล่นอะไรที่ไหนก็เลือกเล่นเลยค่ะทีนี้ เครื่องเล่นต่างๆมากมายค่ะ ดูคนเข้าคิวนะคะ ยาวมากเข้าคิวเล่นเครื่องเล่นนะคะ ตรงนี้เป็นเสิร์ฟอาหารมากับสายพานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้น อันนั้นนะคะสีฟ้าๆนะคะ แล้วเราก็จะมาต่อด้วยอันนี้ โอ้ของเล่นมากมายค่ะ เล่นไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ตรงนั้นเราไปเล่นมาแล้วนะคะ เปียกน้ำมาแล้วค่ะ
อันนี้เขาเรียก Wasserbahn นะคะ
เขาเรียกอะไรนะ
Wasserbahn
Wasserbahn Wasser แปลว่าน้ำนะคะนั่นแหละค่ะ ที่เราจะไปเล่นกันตอนนี้นะคะ เดินขึ้นไปก่อนค่ะ ขึ้นไปแล้วก็เดินลงมา เข้าคิวตรงนี้ สถานีต่อไปนะคะ ที่เราจะเล่นเรียกว่าอะไรนะคิตตี้
Holzachterbahn
โอ้
รถรถไฟแอมไม่
นี่แหละค่ะ สถานีต่อไปนะคะ ที่เราจะไปเล่น ค่ะ โน่น รถไฟตีลังกา แต่ แต่เป็นไม้
เป็นไม้ราง รางไม้
ไม้เป็นรางทั้งหมดเลย นี่เห็นไหมคะ ไม้ทั้งหมดเลยค่ะ โน่น รางเป็นไม้ทั้งหมดนะคะ นี่ ดูคนรอคิวนะคะ ยาวมาก อันนี้เข้าคิวรอนะคะ เที่ยวต่อไป ที่นั่งละสองคนสองคนเขาก็จะจัดแบบนี้ นะคะ ให้ยืนเข้าคิวค่ะ มาแล้ว มาถึงแล้วคนลงก็ไปฝั่งโน้นนะคะ คิตตี้กับมาร์คค่ะนั่งแถวหน้านะคะ อะไรเนอะ
Dann können Sie schon mal zur Reihe eins
Danke schön. ฮัลโหล ฮัลโหลมาร์ค Viel Spaß. <laughs> Viel Spaß. โอ้ เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะคะ เช้าเช้า ไปแล้วนะคะ เที่ยวนี้ bye bye แล้วค่ะ bye bye แล้วค่ะ bye bye แล้ว นี่สถานีต่อไปนะคะ Blue Fire ค่ะ ไปกันค่ะ คิวยาวอีกเหมือนกันนะคะ นี่ คิวยาวจริงๆนะคะ ยาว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  รอเป็นชั่วโมงนู่นละค่ะ กว่าจะได้ขึ้น เข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้าแถวรอค่ะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขึ้น แถวละสองคนค่ะ แล้วนะคะ เริ่มแล้วค่ะ ทีนี้เป็นรอบของเราค่ะ ก่อนจะขึ้นนะคะ ฝั่งโน้นก็ต้องเอาเอ่อกระเป๋าหรือสัมภาระมาใส่ในตรงนี้ก่อน พอออกมาตรงนั้นนะคะ ก็มารับสัมภาระตรงนี้ เขาจะเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ ไปแล้วนะคะอ่ะนี่คือสถานีต่อไปค่ะ ที่เราจะเล่นนะคะ สถานีนี้คืออะไรคิตตี้
Silver Star
Silver Star รถไฟเหาะตีลังกาใช่ไหม ไปกันค่ะ โน่น คิวยาวมากค่ะ จากข้างล่างนะคะ
มันไว้ตั้งรักแป๊บนึง
Also beim letzten Mal wurde angehalten und wurde äh, zwei Leute oder eine, wurde einer rausgeholt.
<laughs> ไอ้ขึ้นไปหอดไซขึ้นไปหอดสุด
ตรงกลางแล้ว
ลงได้ไหม
Sofort an, holen
บอกเขาจอดเราเอาคนขึ้นไปเอา
จอดจอดให้หายใจจะเข้า
Der wurde rausgeschmissen, weil es verboten ist.
อ้าวลงหลังลงหลัง ลงหลัง ก่อนจะขึ้นก็มีกระเป๋าค่ะใส่ไว้ พอมาถึงกระเป๋าก็ เปิดช่องกระเป๋าก็เปิด พร้อมค่ะ ช่องใส่กระเป๋า พร้อมนะคะ
Vom Blitz, vom Feuerschein, von nun an, du wirst
นะคะ สนุกสนานจริงๆอ๋อยิงยิงปืน <laughs> นี่มีการฉีดน้ำให้กันด้วยนะคะ เอ่อถึงเวลาเขาก็จะมีโชว์นะคะเห็นที่กระโดดน้ำไหมคะกระโดดน้ำโชว์ค่ะ ถึงเวลาอาหารเที่ยงค่ะเรามาที่ร้านนี้นะคะ หัวหน้าทีมเขามีคาร์ดให้ด้วยค่ะอันนี้ เดี๋ยวไปทานอาหารกัน เดี๋ยวดูนะคะว่าเราจะทานอะไร มีอาหารเที่ยงนะคะ เอ่อ อย่างเกาะแซลมอนเนาะ
ลัก
ลักฟิเล ปลาแซลมอนค่ะ ของคิตตี้ก็น่าทาน อันนี้สลัด ไก่ ทานเหมือนกันเลยคู่เนี้ยไก่เหมือนกัน Guten Appetit มาค่ะทานเที่ยงกันค่ะ หนาวละ เดี๋ยวหิมะนะคะ <laughs> เด็กๆชอบ <laughs> หิมะโปรยลงมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ สังเกตนะคะว่าถ้าใครมีรถเข็น สัมภาระหรือเข็นเด็กมาเขามีที่ให้จอดเนี่ยเห็นไหมคะ
Ich hab mich aufgeräumt.
ไป นี่ก็โอค่ะ เลี้ยงหลานคุณปู่นะคะ เลี้ยงหลาน
Und laufen wir da. Nur ein bisschen.
ชิม Und wie schmeckt?
Banane.
Banana.
Banana. <laughs> อันนี้เป็น London Bus อันนั้นเป็น The London Taxi Company ตรงเนี้ยเด็กๆจะชอบค่ะ สไลเดอร์ค่ะ ฝนตกนะคะ แต่รถไฟเด็กเนี่ยไม่หยุดค่ะ นี่ โซนนี้ก็สวยนะคะ อ๋อ เขาจัดเขาแต่งได้สวยเลยนะคะ โซนนี้จะเป็นฝรั่งเศสค่ะ อันนี้เกมปาลูกบอลค่ะ ตอนนี้สวนสนุก ปิดแล้วค่ะ ปิดทุกรายการนะคะ เครื่องเล่นต่างๆ จบตอนหนึ่งทุ่ม แต่ว่าร้านอาหารร้านกาแฟร้านของฝากยังเปิดอยู่ อันนี้คือคนทยอยกลับนะคะ หลังเวลา สิบเก้านาฬิกามาแล้วนะคะ เครื่องเล่นต่างๆเงียบสงบค่ะ ปิดหมดนะคะ แล้วก็ แล้วก็การจราจรติดขัดมากนะคะ โน่น ต่างคนก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ แต่ว่ามันออกไม่ได้รถติดรถเยอะมากนะคะ ดูลานจอดรถ ฝั่งเดียวนะคะเนี่ยนี่รถเริ่มออกเยอะ ดูสภาพการจราจรนะคะ ตอนเลิกแล้ว <laughs> ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วค่ะ ที่ รอจะเคลื่อนน่ะนะคะ ติดยาวค่ะ มีทางออกนะคะ ต้องมาเสียบบัตรออกตรงเนี้ย มีแปดช่องค่ะ ช่องที่ออก แต่ก็ยัง ติด นะคะ รถเยอะมาก รถเยอะจริงๆ Danke schön ciao ciao ออกมาแล้วค่ะ Bye bye Europa-Park อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ